วิกฤตการณ์คำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะพูดถึงสถานการณ์ที่ข้าราชการท้องถิ่นหลายท่านกำลังเผชิญหน้าอยู่ นั่นคือความขัดแย้งที่รุนแรงที่สุด ระหว่างหน้าที่รับราชการกับจริยธรรม เมื่อนายกองค์การบริหารส่วนตำบล อบต ผู้เป็นผู้บังคับบัญชาทางการเมือง สั่งการให้ข้าราชการดำเนินการในสิ่งที่ส่อไปในทางทุจริตหรือผิดกฎหมาย ท่านต้องเข้าใจว่านี่ไม่ใช่แค่การทำงานพลาด แต่เป็นทางแยกที่อันตราย เพราะหากทำตามคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ท่านจะกลายเป็นผู้ร่วมกระทำความผิด ต้องรับโทษทางอาญา และต้องชดใช้ค่าเสียหายแก่รัฐ แต่หากปฏิเสธ ท่านก็เสี่ยงต่อการถูกกลั่นแกล้งหรือโยกย้าย ต่อจากนี้เราจะนำเสนอทางรอดและเกราะป้องกันที่ถูกต้องและปลอดภัยที่สุด เราจะเน้นที่การใช้กฎหมายเป็นอาวุธในการปกป้องตนเอง และ 3 ขั้นตอนสำคัญในการสร้างหลักฐานปกป้องตนเอง ที่ใช้หักล้างความรับผิดทางวินัยและละเมิดได้จริง ถ้าพร้อมแล้วเรามาเรียนรู้วิธีเอาตัวรอดจากวิกฤตจริยธรรมนี้ไปพร้อมกันครับ 1. หลักการพื้นฐาน ไม่ทำผิดกฎหมายคือทางรอดเดี่ยว ก่อนจะลงมือทำสิ่งใด ท่านต้องทำความเข้าใจหลักการพื้นฐานที่สุดของการเป็นข้าราชการ 1. คำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายต้องปฏิเสธ ตามหลักกฎหมายมหาชน ข้าราชการมีสิทธิ์และหน้าที่ในการปฏิเสธคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายของผู้บังคับบัญชา หากท่านทราบแน่ชัดว่าคำสั่งนั้นจะนำไปสู่การทุจริต หรือความเสียหายแก่รัฐ การปฏิบัติตามคำสั่งถือเป็นละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ และท่านจะต้องรับผิดชอบร่วมกับนายก 2. ท่านคือผู้รับผิดชอบในทางปฏิบัติ ในทางกฎหมาย ผู้ที่ต้องรับผิดชอบคือผู้ลงนามในเอกสาร หรือผู้ลงมือดำเนินการ หากท่านเซ็นรับรองงานที่ไม่ได้ทำจริง หรือเซ็นอนุมัติเบิกจ่ายโครงการผี ท่านจะถูกดำเนินคดีในฐานะผู้กระทำความผิดโดยตรง หรือผู้สนับสนุนการทุจริต ไม่ใช่แค่อ้างว่าทำตามคำสั่งนาย 3. ความรับผิดทางละเมิด หากการทุจริตทำความเสียหายแก่อบต ท่านจะถูกเรียกให้ชดใช้ค่าเสียหาย ร่วมกับนายกอบต ตามกฎหมายว่าด้วยความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ เว้นแต่ท่านจะพิสูจน์ได้ว่าท่านได้ทักท้วงตามหน้าที่แล้ว ซึ่งนี่คือหัวใจสำคัญของทางรอดของเรา 2. ขั้นตอนปฏิบัติการ 3 เกราะป้องกันทางกฎหมาย ข้าราชการที่ซื่อสัตย์ต้องเปลี่ยนจากการปฏิเสธด้วยวาจา เป็นการสร้างหลักฐานเอกสาร เพื่อใช้เป็นเกราะป้องกันตนเองในศาล เกราะป้องกันที่ 1 การทักท้วงเป็นลายลักษณ์อักษร The written dissent นี่คือขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการหักล้างความรับผิดชอบ เมื่อใดต้องทำทันทีที่ได้รับคำสั่งที่ส่อทุจริต เช่น สั่งให้เซ็นอนุมัติงวดงานก่อสร้างที่ยังไม่เสร็จ สั่งให้โอนงบประมาณผิดระเบียบ ท่านต้องจัดทำบันทึกข้อความราชการภายใน เพื่อทักท้วงคำสั่งนั้นอย่างเป็นทางการ เสนอผ่านสายงาน เช่น ปลัดอบต หรือผู้รักษาราชการแทน และเรียนนายกอบต โดยตรง เนื้อหาต้องชัดเจน ต้องระบุว่าคำสั่งนี้ขัดต่อระเบียบ ข้อ หรืออาจก่อให้เกิดความเสียหายแก่ทางราชการตามกฎหมาย ต้องระบุเหตุผลทางกฎหมาย ไม่ใช่เหตุผลส่วนตัว การเก็บรักษา ถ่ายสำเนาบันทึกทักท้วงที่ลงเลขรับหรือลงนามแล้ว เก็บไว้ส่วนตัวอย่างปลอดภัยที่สุด นี่คือหลักฐานแห่งความซื่อสัตย์ที่จะปกป้องท่านในทุกกระบวนการทางกฎหมาย ผลลัพธ์ เมื่อท่านทำบันทึกทักท้วงแล้ว แม้ว่านายกจะยืนยันคำสั่งเดิม และสั่งให้ท่านทำต่อไป ความผิดที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ ความรับผิดชอบจะตกอยู่ที่ผู้บังคับบัญชาที่ยืนยันคำสั่ง ส่วนท่านจะมีหลักฐานว่าได้ทำหน้าที่ตรวจสอบตามกฎหมายแล้ว เกราะป้องกันที่ 2 การรวบรวมหลักฐานและข้อมูลอย่างปลอดภัย The Digital Evidence ท่านต้องเตรียมพร้อมสำหรับการสอบสวนจากหน่วยงานภายนอก โดยไม่เปิดเผยตัวตน รวบรวมเอกสารต้นทาง เก็บสำเนาเอกสารสำคัญที่แสดงความผิดปกติ เช่น สัญญา ใบสั่งซื้อ ใบเบิกจ่าย หรือใบตรวจรับที่มีการดำเนินการผิดปกติ บันทึกหลักฐานดิจิทัล ใช้โทรศัพท์มือถือในการถ่ายรูปโครงการ บันทึกเสียงการสั่งการที่ผิดปกติ หรือวิดีโอที่แสดงให้เห็นว่างานยังไม่แล้วเสร็จ แต่มีการเซ็นรับรองแล้ว สำคัญ ใช้แอปพลิเคชันที่สามารถระบุพิกัด GPS และวันเวลาได้ เพื่อให้หลักฐานมีน้ำหนักทางเทคนิคสูงสุด แหล่งจัดเก็บ เก็บหลักฐานทั้งหมดในระบบคลาวด์หรืออุปกรณ์ภายนอกที่ไม่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายของอบต เพื่อป้องกันการถูกเข้าถึงหรือทำลาย เกราะป้องกันที่ 3 การรายงานนิรนามไปยังหน่วยงานหลัก The External Signal เมื่อมีหลักฐานพร้อมแล้ว อย่ารอช้าที่จะส่งสัญญาณไปยังผู้มีอำนาจตรวจสอบ ช่องทางที่ปลอดภัย ส่งหลักฐานที่รวบรวมได้ไปยังหน่วยงานที่มีอำนาจในการสอบสวน และคุ้มครองพยาน ได้แก่ สำนักงานปปช ประจำจังหวัด สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน สตง ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด หรือผู้ว่าราชการจังหวัด การร้องเรียนแบบลับ ท่านสามารถเลือกร้องเรียนแบบไม่ระบุชื่อ หรือขอให้ปิดบังข้อมูลส่วนตัว ในฐานะผู้แจ้งเบาะแส เพื่อลดความเสี่ยงจากการถูกคุกคาม โดยการให้ข้อมูลที่ละเอียด และแนบหลักฐาน จะทำให้เรื่องของท่านถูกดำเนินการต่อได้ทันที ส่วนที่ 3 การรับมือเมื่อถูกกลั่นแกล้งและถูกสอบสวน การถูกกลั่นแกล้งเป็นเรื่องที่คาดเดาได้ เมื่อท่านใช้เกราะป้องกันที่ 1 เมื่อถูกโยกย้ายไปทำงานที่ไม่สำคัญ ให้ทำตามคำสั่งใหม่ที่ได้รับมอบหมาย อย่างเคร่งครัดและไม่บกพร่อง เพื่อไม่ให้มีช่องว่างให้ถูกกล่าวหาเรื่องวินัย ใช้เอกสารเป็นอาวุธ เมื่อถูกตั้งกรรมการสอบวินัยจากการปฏิเสธคำสั่งที่ไม่ชอบ ให้ใช้บันทึกทักท้วงฉบับจริง ที่ท่านเก็บไว้เป็นเอกสารชี้แจงต่อกรรมการสอบสวน ยืนยันว่าการกระทำของท่านเป็นการปฏิบัติตามกฎหมาย เพื่อรักษาผลประโยชน์ของรัฐ ทางออกสุดท้าย การยื่นเรื่องขอคุ้มครองพยาน หากท่านถูกคุกคามอย่างหนัก หรือเกรงว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สิน ท่านสามารถยื่นเรื่องขอเข้าสู่มาตรการคุ้มครองพยาน ต่อปปช หรือหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย เพื่อขอความคุ้มครองส่วนบุคคล หรือการโยกย้ายไปปฏิบัติงานในพื้นที่อื่นเป็นการชั่วคราว บทสรุป ความซื่อสัตย์คือความปลอดภัยที่แท้จริง การตัดสินใจไม่ทำตามคำสั่งที่ทุจริต เป็นเรื่องที่ต้องใช้ความกล้าหาญ แต่ขอให้ท่านเชื่อมั่นว่า กฎหมายมีไว้เพื่อปกป้องข้าราชการที่ซื่อสัตย์ ทางรอดที่ปลอดภัยและถูกต้องที่สุด คือการใช้ขั้นตอนทางกฎหมายอย่างเคร่งครัด การทำบันทึกทักท้วงไม่ใช่แค่การทำงาน แต่คือการซื้อประกันชีวิตและทรัพย์สินให้กับตัวท่านเอง ขอให้ข้าราชการทุกท่านใช้เกราะป้องกันนี้อย่างชาญฉลาด อย่าประนีประนอมกับความถูกต้อง และร่วมกันเป็นความหวังในการนำความโปร่งใส กลับคืนสู่ท้องถิ่นของเราครับ